เดี๋ยวให้อาหารปลาก่อนนะครับเด้อ ผมนี่ม่วนแห้ง เดี๋ยวก็ไปหว่านปุ๋ยเดี๋ยวก็ให้อาหารปลาเบิ่ง โอ้ยเอาปลาไปขายโลดมาท่านี่ เงิน มาทำไมไอ้บ้านนาละหนุนน้องโอ้ยม่วนเด้ผู้นี้ม่วนเด้ วันปุ๋ยกันครับวันปุ๋ยก่อน มีความสุขครับรถกับมี เงินกับมี รถกับมีมาท่านี่โอ้ยม่วนคัก เอา วันก่อนวันก่อน โอ้ป้ากระไรอยู่เด้อ ว่าเสียงโทรศัพท์ตัวนี้ ผู้ใดโทรมาตอนนี้ฮะ โอ้ยเดี๋ยว เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน โทรมาหยังงามนี่เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ฮู้ติฮะ โอ้ยน้อ ฮัลโหล
ซินฮวดเฮงจันทร์สวัสดีค่ะใช่เบอร์คุณแหยมไหมคะ
โอ้แมนครับว่าแยมครับว่าจะได้ครับ
อ๋อพอดีว่ารถของคุณแหยมถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งพันกิโลแรกแล้วนะคะ
โอ้ยครับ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 รถรถมอเตอร์ไซค์ผมบ่ฟินนี่บ่
แม่นค่ะคุณแหยมสะดวก
โอ้สุดยอดครับ
คุณแหยมสะดวกนำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการไหมคะ
โอ้ตอนนี้ตอนนี้ผมวันปุ๋ยอยู่อย่าเพิ่มเดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายๆครับผมจังสิว่างเดี๋ยวช่วงบ่ายเจอกันเด้อครับเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ร้านนี่ดีแฮงเนาะ มีบริการโทรบอกลูกค้านำว่าฮอดระยะไทยไทยน้ำมันเครื่องน้ำโอ้ยผมผมว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ทันได้หยังเลย
ค่ะ
โอเคครับโอเคครับตอนบ่ายเจอกันเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้สาวเข้ามานำไปนี่ มีรถนี่สะดวกสบายสุอย่างเลย รถก็งามประหยัดน้ำมันก็ประหยัดแต่มันดีคักเลยโอ้ยมันตกบ่ โอ้ร้านก็ใหญ่ใหญ่เบิ่ง สุดยอดแห้งครับ
ซินฮวดเฮงจั่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ลูกค้ามารับบริการด้านไหนคะ
อ๋อพอดีมีเจ้าหน้าที่โทรไปหาผมครับบอกว่าให้เอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ๋อ ค่ะหนึ่งพันกิโลแรกนะคะ
จ้า เมียนโอ้ยเป็นเสียงคนนี้บอโทรไปหา
แมนนู้นนี่แหละค่ะ
โอ้ยสุดยอดแน่เจอกันเลยครับ
<laughs> มาจ้ะเดี๋ยวสิพาไปนั่งก่อนเนาะค่ะเชิญค่ะ
จ้า โอเคครับได้ครับได้ครับ โอ้ยศูนย์กับยัยไง
เดี๋ยวคุณแหยมทานน้ำก่อนนะคะ
โอ้ยคือดีแต่ครับครับผม
รถ รถเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะรอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สะดวกรอไหมคะ
โอ้ได้เลยครับผมไม่ยังครับครับ
โอ้ โอเคค่ะ
ได้ครับโอ้ยยังไงบริการดีเนาะร้านนี้เนาะ
จะยากเย็นแค่ไหนต้องฝ่าฟันเท่าไรให้จดจำเอาไว้ว่าเรา จะก้าวไปด้วยกัน
ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อรถมอเตอร์ไซค์เข้ากับระบบ Diagnostic นะครับด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อเป็นการเช็คปัญหาเกี่ยวกับตัวรถแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ
เจอฝนจะข้ามพ้นขีดอันตรายฝ่าลมหนาวด้วยใจอาจหาญก็เพราะฉันต้องการจะไป
รายละเอียดการซ่อมนะครับ
โอ้ครับผมได้ครับ
ตัวนี้รายการนะครับก็จะมีการเช็คฟรีสิบรายการนะครับ
เช็คฟรีน้ำ
ใช่ครับจะเป็นการเช็คการตึงหย่อนของโซ่
สุดยอดครับ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกระบบไฟนะครับ
อ๋อครับ ครับผมครับ
แล้วก็ลมยางนะครับ
โอ้ดีครับดีครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีค่าน้ำมันเครื่องหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับ แล้วก็จะมีบริการล้างรถฟรีนะครับลูกค้าสะดวกรอไหมครับ
ล้างรถฟรี อ๋อได้ครับได้ครับผมมาแต่หน้าพอดีเลยครับ
ครับ
ล้างรถเลยผมเนี่ยสุดยอดครับสุดยอดครับขอบคุณครับ
ครับ ครับใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับ
ซินฮวดเฮงจั่นจะทำให้วันนี้เป็นได้ดังใจ
ตอนนี้รถซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
เอาเรียวหรอบอก
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญลูกค้ารับรถทางด้านนี้เลยนะครับ
ครับผม ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับ
มั่นใจจะอยากเย็นแค่ไหน
ครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการตรวจเช็ครถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วเนาะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกนะครับ
โอ้หนึ่งพันกิโลเรียบร้อยแล้วครับครับแล้วต่อไปด้วยครับ
ใช่ครับ ต่อไปก็เป็น สี่พัน กิโลเมตรนะครับ
สี่พันกิโลครับครับครับผมครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีพนักงานโทรแจ้งลูกค้านะครับเมื่อถึงระยะ
โอ้ยผมมักนี่แหละครับพนักงานโทรไปหานี่ดีแห้งครับดีแห้งโอเคครับ
ครับ ครับ ตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีการเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ Diagnostic นะครับ
โอ้ ระบบคอมพิวเตอร์เลยบอกโอ้สุดยอดแห้งครับมาตรฐานแห้งครับผมมักแห้ง
ใช่ครับ ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คเกี่ยวกับระบบเครื่องภายในนะครับ
จะได้นะ ครับผมครับ
ครับ ทุกอย่างปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ปกติเนาะโอ้ยรถสุดยอดแห้งเจ้าเนาะสุดยอดแห้งครับครับจะได้อีกครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ ตัวนี้เราจะมีการเช็คฟรี สิบ รายการนะครับ
เห็นไห้ผมน้ำบ่
ใช่ครับ
อีหยังนะครับมีตึงลมนะ
ตัวนี้ ใช่ครับ เช็คลมยางความตึงหย่อนของโซ่นะครับแล้วก็มีระบบเบรกด้วยนะครับ
ครับ โอ้ดีแห้งครับสุดยอดครับมักแห้งครับมักแห้งครับ
ครับ ครับ แล้วก็รบกวนคุณแหยมนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ
โอ้สแกนคิวคนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอีหยังนี่
นะครับเป็นการสอบถามความพึงพอใจลูกค้าครับ
พึงพอใจบ่ โอ้ยคะแนนเต็มร้อยผมให้ร้อยเอ็ดเลยครับโอ้ยดีครับนี่ปั๊บปั๊บ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยความพึงพอใจซินฮอนแห่งจันทร์โอ้ผมให้เต็มสิบเลยครับเต็มสิบเลยครับครับ
อ๋อครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับเจริญเจริญเด้อน้อง
ครับ
ศูนย์จำหน่ายอะไหล่แท้และบริการซ่อมมาตรฐานยามาฮ่าต้องที่
ให้จดจำเอาไว้ว่าเรา จะก้าวไปด้วยกัน